อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามา ทดสอบนะครับ เจ้ากีตาร์ Torres Model Concert Smallman นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ คือตัวนี้สุดยอดสเปคเลยนะครับ ไม้หน้าเป็น Master Grade Cedar นะครับ คือไม้หน้า Cedar แบบเกรด top สุดแล้วนะครับ ไม่มี top กว่านี้แล้ว แล้วก็ fingerboard เป็น Ebony นะครับ มี Armrest เป็นไม้นะครับ Ebony เหมือนกัน Bridge เป็นเอ่อ <coughs> Indian Rosewood นะครับ Nut Nut กับ Saddle เป็นกระดูกนะครับ เป็น Oil Bone นะครับ แล้วก็ใส่สาย Savarez มานะครับอ่า แล้วก็ดูครับไม้ข้างกับไม้หลังนะครับ เป็น Solid Indian Rosewood นะครับ หลังจะมีความโค้งนิดนึงนะทุกคนลองดู มีโค้งนิดนึงนะครับแอนะครับ คอเป็นไม้ Spanish Cedar นะครับ ตามแบบ ของ สเปนนะครับ เป็น traditional นะครับ แล้วก็ ดูครับ body ความสวยงามการเก็บงานนะครับ ลูกบิดเป็น Open Gear นะครับ นะครับ สีดำ นะครับ มี head plate เป็น <coughs> Indian Rosewood นะครับ งานแบบดีมากนะครับ ตัวนี้มันพิเศษยังไง มันเป็น Lattice Bracing นะครับ Lattice Bracing คือ โครงสร้างปกติข้างในจะเป็นไม้ขั้นๆใช่ไหมครับ ตัวนี้มันจะเป็น mix นะครับ เป็นไม้ขั้นๆทำโครงสร้างข้างในนะครับ เป็นแบบ traditional แต่ จะมีเหมือนรังผึ้งวัสดุรังผึ้งเนี่ยเป็นวัสดุที่ใช้โรงงานในโรงงานอุตสาหกรรมเรียกว่า lattice นะครับ อยู่ข้างในนะครับ ช่วยให้กีตาร์มันดังระเบิดเลยนะครับ คนที่คิดค้นคนนี้คนแรกน่าจะเป็น Greg Smallman นะครับ ขายกีตาร์แบบเนี้ยตัวละ หนึ่งล้านบาท แต่ตอนนี้เราทำขึ้นมาเป็น mix ระหว่าง lattice กับไม้เข้ามาได้แล้วนะครับอ่าจะมีความเบา แต่ถ้าเป็น lattice ทั้งหมดเลยนะ กีตาร์มันจะหนักเท่ากีตาร์ตัวหนึ่งรวมกล่องนะครับ น้ำหนักกีตาร์นะครับอ่า ถ้าตรงเนี้ยทำให้เราเล่นสบายมากเป็นไม้นะครับ เราลองฟังเสียงกันดูครับเอ่อลองฟัง tremolo ก็ได้ครับ เสียงจะมีความใหญ่นะครับ เป็นเม็ดๆเลยลองฟัง สามารถเปลี่ยนโทนเสียงได้ เวลาเราดีดเข้ามาใกล้ๆจะนุ่ม นะครับ ปกติถ้าเป็น lattice เนี่ย โทนมันจะเปลี่ยนไม่ค่อยได้ แต่ว่าอันนี้มันเป็น mix ระหว่างไม้กับ lattice นะครับ เราลองฟังทำนองที่อยู่บนสาย treble นะครับ เสียงมี sustain ที่ยาวเบสบึ้มมากเลยนะ นะครับถ้าถ้าเราได้ฟังมันจริงๆเนี่ยเสียงมันดังเท่ากับกีตาร์เกือบเกือบเท่ากีตาร์สองตัวเลยนะตัวนี้นะครับแต่ลองฟังเสียงเบสดูครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ Torres Model Smallman ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ราคา สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ พร้อมกับ fiber case นะครับ fiber case สวยมาก เป็นกำมะหยี่สีแดงข้างใน แล้วก็ข้างนอกเป็นเคสไฟเบอร์นะครับ กันกระแทกได้อย่างดีนะครับ นะครับ ความพิเศษก็คือหลังความหลังโค้งของมันเนี่ย ช่วยให้เบสมันไม่มีความแข็งกระด้างจนเกินไป ปกติใส่ Savarez ถ้าเจอกีตาร์ไม่ดีเนี่ย เสียงแบบแข็งกระด้างเลย ลองฟังอันนี้เบสแบบมีพลังมากและนุ่มมาก มี tone color ที่ที่หลากหลายนะครับกับ เนี่ยครับ Torres นะครับ โมเดล Smallman นะครับ ก็สำหรับ Lattice เนี่ยที่เราทำมาเนี่ย คือเราจะทำเฉพาะที่เป็น cedar นะครับ เพราะว่า ตามสูตรแล้วอ่ะที่ผมศึกษาคือ Lattice โครงสร้าง Lattice ต้องใช้กับไม้ cedar ถึงจะ match กันที่สุดนะครับ เอ่อหลายๆคนใช้ spruce แล้วจะไม่ชอบอะไรประมาณนี้ครับอืมเหมือนโทนเสียงมันไม่ได้นะครับอ่าประมาณนี้ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เพจ Torres Guitar Thailand นะครับ ก็เป็นอะไรที่ คุ้มมากๆนะครับ ตัวเดียวคือ ผมว่าสำหรับ ตั้งแต่คนเล่นตั้งแต่พื้นฐานจนถึงแบบระดับสูง คือตัวเดียวก็คือจบแล้วครับ อืม นะครับ สำหรับสาย power นี่ตัวนี้ก็จบเหมือนกันนะครับ ลองฟังครับ นะครับ ไม่ต้องเล่นรอกีตาร์ดังเลย มันดังมาอยู่แล้วครับ แล้วเล่นต่อไปมันก็จะดังขึ้นด้วย เพราะว่าไม้ ซีด้าแบบ Master Grade มันจะ พัฒนาเสียงของตัวเองขึ้นไปได้มากกว่านี้เสียงมันจะมีความกลม ความลึก ความชัดนะครับ ลองฟัง harmonic ดูสักนิดนึงเนาะ เนี่ยเล่นเพลงป๊อปก็สบายเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง fret นะครับ เราฝัง pearl นะครับ inlay มาฝังมุกที่ fret ห้า fret เจ็ด fret เก้านะครับ สบายมากเลยนะครับในการเล่นลองดูกันอีกทีนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามเพจกีตาร์ Torres ตอนนี้ขายดีมากสำหรับรุ่น Adagio นะครับ แล้วก็รุ่น Sonata นะครับ ตอนนี้ Sonata เรามาถึง Gen สาม แล้วนะครับ เตรียมติดตามชมอันต่อไป นะครับ แล้วก็ใครอยากลองกีตาร์รุ่นไหนไปลองได้ที่โรงเรียนกีตาร์ไอรินนะครับ ลอง search ว่า กีตาร์ไอรินเป็นภาษาอังกฤษอยู่ใน Google Map ก็จะเจอนะครับ นั่ง บี ที เอส ไปมันเป็นถนนติวานนท์ซอยหนึ่งทับสองครับ ลง บี ที เอส ปุ๊บ ก็เจอร้านเลยครับ ซื้อได้เลยครับ ราคาเท่ากันนะครับ แล้วก็มีให้ลองทุกรุ่นเลยที่กีตาร์ไอรินที่ถนนติวานนท์ตรง เอ่อก็ถนนติวานนท์นะ <laughs> นะครับ ที่นนท์นั่นแหละ แยกแครายเลี้ยวเลี้ยวซ้าย เออเลี้ยวซ้ายตรงไปแล้วอยู่ขวามือนะครับ หรือว่านั่ง บี ที เอส ไปก็ได้สะดวกดี โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ